ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นำพาพ่อญาติแม่โยมสาธุชนทุกท่านเข้าสู่ช่องมหาไกรศรี แชนแนล มาเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างพระอุโบสถกลางน้ำวัดป่ามหาธีราจารย์ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีของเฮา โดยท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส ท่านเจ้าอาวาสนะ ท่านพระครูปิยจันทคุณ ผู้อำนวยการทีมช่างนะ การสร้างโบสถ์อุโบสถกลางน้ำนะ ในวันที่ 14 ธันวาคม 2567 มื้อนี้ทีมช่างก็ได้เฮ็ดนะ ขึ้นนั่งร้านมุง เพื่อเตรียมการที่จะมุงหลังคาอุโบสถ ที่เห็นภาพอยู่นี่ก็ทีมช่างกำลังขมักเขม้น กำลังซอยกันนะ เป็นมุมนะ กล้องอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพ่อญาติแม่โยมที่เข้ามาชม เข้ามาเบิ่งความคืบหน้าของการสร้างอุโบสถกลางน้ำ เห็นภาพแล้วก็อนุโมทนานำกันเด้อ ผู้ที่มาร่วมถวายผ้าป่าก็ดี ผู้ที่มาร่วมหิน เหล็ก ปูน ทราย ทุกสิ่งทุกอย่างที่นะ เฮ็ดเพื่อวัดเพื่อวา เพื่อพระศาสนานะ ตอนนี้ก็ยังขาดเจ้าภาพผู้ที่เป็นเจ้าภาพมุงหลังคากระเบื้องนะ เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมนะ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันตามกำลังศรัทธานะ เห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นชมอนุโมทนานำกันกับทีมช่างอย่างขมักเขม้น เพราะฉะนั้นก็ท่านเห็นอยู่นี่ก็ทีมช่างกำลังขมักเขม้นในการที่จะย้ายนั่งร้านนะ นั่งร้านมุงหลังคาใหม่ไปเรื่อยๆ
ละมุนเอ้ย มันมา บุญนำอยู่ สู่นำผู้คำจอง ละเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้อง ลืมของเขาแต่เก่าเดิม เออ เออ เอย ละหลวงพ่อโสภณอาภากร จึงสิได้ปีเริ่ม เสริมต่อย่านลืมลง ขอบรรจงเด้อจารึกประเพณีถิ่นอีสานนึกเอาไว้ ละตกสมัยทุกวันนี้ คนทำนาควายญี่ปุ่น เป็นขี้ข้านายทุน คุณละก็เปียวบ่ได้ ควายขี่ก็บ่เป็น หลวงพ่อโสภณอาภากร สิได้พาพี่น้อง สิได้พาน้องพี่น้อง รักษาฮีตของหลัง ละย่านมันเพพังหาย สิบ่หวนดึกถิ่นของ ประเพณีของเขาโบราณเฮา ตั้งแต่เก่า ละคิดเบิ่งเด้อ ตั้งแต่กี้ โอ้ย ตั้งแต่กี้พวกหมู่เจ้า พากันตีเข้าม่วนละงม ละยายเอ๋ย ไปบางเฮียน ยังได้กินไก่ต้มเด้อ ไก่ต้ม ซอยแซ่พันแค่นา เรื่องปัญหาเงินยืมรถบ่คืนนอเดี๋ยวนี้ ให้หันมาทางพี่ โอ้ย ให้หันมาทางพี่ ย้านลืมทางบ่เห็นบ่อน ละหลวงพ่อโสภณอาภากร สิได้พาเด้อพี่น้อง รักษาฮีตของตัง สิได้เป็นหนทางสืบสานเด้อเอาไว้ ฮีต 12 คอง 14 เพิ่นกล่าวไว้ บุญกุ้มข้าวใหญ่ประจำปี ประเพณี เธอประเพณีคูณล้าน สิเล่าหายหรือสูญสิ้น เดี๋ยวนี้น้อแม่น้อ บ่ได้ยินเสียงตำข้าว บ่ได้ยินเสียงตำข้าว เสียงพิณแคนล้อพุ่มพวง ละเพิ่นเป็นห่วงน้อ พี่น้องสิไล่ สิไล่แม่นทางนี้ ละผมสงวนชัยน้อย ละมามื้อนี้ ผมสงวนชัยน้อย จึงได้แก่เขียนเป็นกลอน มาอ่อนสอน บัดมาเห็น อยากให้ลือสืบสานไว้ อย่าให้เด้อเสียถิ่ม ละยายเอ้ย ละพี่น้องเฮาเอ้ย อย่าให้ไล่เด้อเสียถิ่ม ห้องอ่างมีเก่า ให้หมู่เฮาเด้อสืบไป อย่าไล่ ให้เสียมหาย ให้เฮาได้สืบต่อไป เด้อยายเด้อ อ๋อ ลัดมา
และขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้พามายาม ได้มาพักผ่อนใน ยังได้ทำอีก ละทางตัวผมก็สดชื่น ได้ใจละสดชื่น ละขอบพระคุณทุกท่านที่ได้พามายาม ได้มาถามความใน เจ้าได้ทำอีก ละพี่น้องทั้งมังออก สั่งมาดีใจล้น เสียวยังตอบแทนท่าน
ละมาเห็นบุญก็มาหลายหมู่บ้าน ขอเชิญท่านละไถ่ถาม ถามเรื่องข้าวเรื่องน้ำ การอยู่นอการกิน เป็นจั่งใดนอครับ ผู้ที่มาวันนี้ ขอบพระคุณที่มาเยี่ยมมาเยี่ยมกันก็สดชื่น สาธุ ขอให้ท่านนอราบรื่น มีเงินล้านใส่กระเป๋า อย่าได้หมองหม่นเศร้า ให้ท่านชื่นนอสดใส อย่าสิมีโพยภัยโรคหายสบาย และยามเมื่อถึงบ้าน อย่ามีมารมาพาน สาธุเด้อ และยามมาถึงบ้าน อย่ามีมารมาพาน และเทวดายกยอเจ้าให้ชื่นชม ขอให้เจ้านั้นล้มหนีจากโรคโรคา อันเวรเด้อหรือกรรมอย่าเสียนนำมาไกล ละแม่นสิไปทางหลังหรือสิไปทางหน้า บุญกุศลศรัทธานำโอ้นำห่วง โอ้เมียเอ้ย ขอมาขอส่วนให้นำอยู่ แม่นซอย พี่น้องเอ้ย คนอีสานบ่ลืมถิ่มประเพณีเก่า ลืมคำสอนของผู้เฒ่าของเขาแต่เก่า มื้อนี้หลวงพ่อโสภณนภากร สิพาพี่น้องได้เสริมต่อขึ้นลง ขอบรรจงจารึกประเพณีถิ่นอีสานเอาไว้พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้เพิ่นว่า บุญเอ้ย บุญนำอยู่ ลาสู่มาทำ เอาเดี๋ยวนี้พี่น้อง ฟังเขาแต่เก่าแต่ ม หลวงพ่อ โสภณอภากร จึงสิได้ เรียกเริ่มเสียงต่อ ย่านยังหลง บ่ เอาขอบรรลุจาริกประเพณี กินอีสาน เอาไว้ ละตุกซาไม่ทุกวันนี้คนทำนากล้วยญี่ปุ่น ละยายเอ้ย เป็นขี้ข้าใน คุณก็เกี่ยวบ่ได้ กล้วยขี้กับบ่ เป็น ละหลวงพ่อ โสภณ อภากร ละสิได้พาพี่น้องรักษาฮีตของหลัง ละย้านมาร เอหาย สิบ่ หวนหวนพอ ประเพณีของเฮาโบราณเฮา ตั้งแต่เก่า ละคิดเบิ่งเด้อ ตั้งแต่กี้พวกหมู่เจ้า สิตีเข้ามวนหอม ละไปบางเฮือน ยังได้กินไก่ต้ม ซอยแซ่บแทนน้ำ เรื่องปัญหาเงินยืม รถบ่คือเดี๋ยวนี้ ให้หันมาทางพี่ ให้หันมา ทางพี่ ย้านพี่น้อง สิลืมทางบ่เห็นบ่อน หลวงพ่อโสภณอาภากร ละสิได้พาพี่น้องรักษาฮีตของหลัง ละย้านเด้ นัว ย้าน บ่เป็นหนทาง พอได้เป็นหนทาง สืบสานเด้อเอาไว้ พระเฮียเจี๊ยบ 2014 เพื่อกล่าวไว้ บุญกุ้มเขาใหญ่ประจำปี ประเพณี ประเพณีคุณลาน สิเล่าให้เสียสิ้น ละมาเดี๋ยวนี้ ละมาทุกวันนี้ บ่ได้ยินเสียงตำเขา เสียงพิณแคน รอพุ่มพวง เอา เพื่อเป็นห่วงพี่น้อง สิไล่ทิ้งทางนี้ ละบ่ ละผมสวรรค์ชายน้อย จึงได้แต่งอินอ่อน ผมอ่อนซ้อน ยามมาเห็น อยากให้สืบสานไว้ อย่าให้เสียของหลังนี้พอ ละให้หมู่เฮาสืบไปไล่ถิ่มให้เสื่อมหาย ให้รักษาไว้ ให้รักษาไว้ ของเก่าแก่โบราณ ละเพื่อลูกหลานภายรุ่นได้สืบสานเอาไว้ ละผมสวรรค์ชายน้อย สิมาลำให้หมู่ฟัง ย้านเด้น้อ ย้านแต่ย้านน้อพี่น้อง เห็นของเขา แต่เก่าเดิมเด้อยาย เอาอย่างนี้ยังพักกัน หมุนยังไงนี่ โศกเราอีหลี ตายขึ้น โศกเราอีหลี ประเทศลาวเนี่ย โศก เทศเราเหรียญซื้อนะครับ ว่าหันไปดูที่อ่ะ ครับพี่ เอาสว่านให้ผมแท่งนี่จะบาทเลย
12 โค ใส่จุดบอกเหนือบอกใส่จุดหัวมันเมื่อไหร่จุดเนี่ย ใช่ป่ะ
หลายเรื่องใช่ ใช่มัน
คิดได้
ก็ได้
ตัดแบบจะถอดเสียงเขาเสียงเสียงตัว
ปูน
โอ้โหมาก